สวัสดีค่ะ พบเราช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะคะ วันนี้ก็นะคะจะ วันนี้ก็นะคะ พ่อควานแม่ควานนะคะก็มากางสแลมนะคะไว้ให้น้องลักกี้ของเรานะคะไว้อยู่นะตอน ตอนกลางวันนะคะเพราะว่าตอนกลางวันนะคะที่นี่ก็ร้อนมากๆเลยนะคะไม่มี ร่มไม้อยู่นะตรงนี้ก็ต้องมาทำสแลมไว้ให้น้องลักกี้ไว้อยู่ตอน ตอนกลางวันเนาะเพราะว่ามันร้อนมากๆเลยนะคะตอนนี้ตอนกลางวันนะคะ เราก็ยังไม่มีนะคะ บ้านให้ น้องน้องลักกี้ได้อยู่นะคะยังไม่มีโรงช้างให้น้องลักกี้ของเราได้อยู่นะคะก็ต้องมากางสแลมไว้ไว้ก่อนนะคะเพราะว่า จะได้มีที่บังแดดเนาะจะได้มีที่บังแดดให้น้องลักกี้ของเรานะคะ ตรงนี้ก็เป็นสวนของ ของพ่อควานนะคะก็เป็นสวนของพ่อควานนะคะ ก็ มาอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ไม่มีแดดนะคะ ไม่มีไม่มีร่มไม้นะคะ เราก็ต้องทำสแลมนะคะกางสแลมไว้ให้น้องลักกี้ได้อยู่นะคะ ทางน้องลักกี้ก็ ผูกโลทางนู้นนะคะ พ่อควานแม่ควานก็กำลังนะคะกำลัง ทำนะคะ ทำกลางสแลมนะคะไว้ให้น้องลักกี้ไว้นอนนะคะกลางวันนะคะ ถ้าเราไม่ทำน้องลักกี้ก็ไม่มีที่อยู่นะคะ มันร้อนมากๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ไม่มีร่มไม้นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ต้องทำเนาะแล้วก็ไม่อยากให้น้องลักกี้ตากแดดนะเพราะมันร้อนมากๆเลยนะคะ เราก็ปลูกน้องลักกี้ของเราไว้ทางนู้นนะคะ ปลูกไว้ทางนู้นนะคะ โรงช้างนี้ก็มัดไม่ได้นะคะ มันไม่ใช่ของพ่อควานนะคะ มันเป็นของโครงการศูนย์โคดนะคะ แล้วก็มัดไม่ได้นะคะ มันก็น้องลักกี้ของเรานะคะ ลักกี้ก็ <laughs> รอพ่อควาน <laughs> ถูใหญ่เลยนะคะ ก็มัดรอที่นอนใหม่อยู่นะคะ เพราะว่า เราไม่มีโรงช้างให้น้องลักกี้ได้อยู่นะคะ ก็ต้องทำกางสแลมเนาะ ต้องกางสแลมไว้ให้น้องลักกี้ได้อยู่นะคะ เพราะว่าแถวนี้มันไม่มีนะ ตรงนี้มันไม่มีต้นไม้แบบต้นไม้ใหญ่นะคะ เราก็ต้องมา กางสแลมไว้ให้น้องลักกี้ได้อยู่นะคะ เพราะมันร้อน ตรงนี้มันร้อนมากๆเลยนะคะ พอตอนกลางวันก็จะร้อนร้อนมากเลยนะคะ แม่ควานกับพ่อควานนะคะ ก็กำลังจะทำมาทำให้น้องลักกี้ได้อยู่นะคะ อยู่ชั่วคราวไปก่อนนะคะ ก็ ยังไม่มีโรงช้างกับเขานะคะไม่มีบ้านให้น้องลักกี้ของเรานะคะ ก็ต้องทำแบบนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็ต้อง ทำแบบนี้รอไปก่อนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของพ่อควานนะคะ เป็นส่วนของพ่อควานนะคะ ถ้าเราไม่ทำน้องลักกี้ก็ไม่มีที่อยู่นะคะ มันก็จะร้อนมากๆเลยนะ ตรงนี้ก็จะร้อนมากๆเลยนะคะ นี่นะคะแล้วกางแสลมไว้ให้น้องลักกี้ของเราได้อยู่นะคะ ลักกี้ของเราก็อยู่ทางนู้นนะคะ อยู่ทางนู้นนะคะ เรามาตรงตรงนี้ไม่ได้นะคะ เป็นของศูนย์โค้ดนะคะ ต้องไปมัดทางนู้นนะคะ เป็นไปมัดตรง ตรงสวนนะคะ ต้องไปมัดตรงสวนทางนู้น ตรงสแลมที่กลางไว้นะคะ มัดตรงนี้ก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันผุแล้วนะคะ อาจจะล้มลงมาทับน้องน้องลักกี้ของเราได้นะคะ เรามัดตรงนี้ไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ เรามัดตรงโรงนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันมันผุแล้วนะคะ กลัวว่าน้องลักกี้มัดตรงนี้แล้วมันจะ ผุลงมาทับน้องลักกี้ของเรานะคะ แล้วก็ต้องไปมัดในสวนนะคะ กางสแลมให้น้องอยู่ก่อนนะคะ ระหว่างที่เรายังไม่ยังไม่ได้ทำโรงช้างให้น้องลักกี้ได้อยู่นะคะ ก็นะคะ พ่อควานก็กำลังพาน้องลักกี้ไปมัดทางนู้นนะคะ มาตรงนี้ก็กลัวจะลงจะพังลงมาทับน้องลักกี้นะคะ อาจจะเป็นอันตรายต่อน้องช้างของเราได้นะคะ เดินตามพ่อควานไปแล้วนะคะ เห็น เห็นกล้วยหรือเปล่า เห็นกล้วยนะคะ จอดจอดกินก่อนนะคะ ค่อยไปนะคะ จอดกินก่อนแล้วค่อยไปนะคะ ก็มัดรอไปก่อนนะคะ ระหว่างเรา หา หารายได้มา มาสร้างโรงช้างให้น้องลักกี้ของเราได้อยู่นะ ก็ทำแสลมรอไปก่อนนะคะ ให้น้องลักกี้ได้มีที่ มามีที่หลบฝนหลบแดดนะคะ ตรงนี้นะคะ ว่ามัดทางนู้นก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันผุแล้วนะคะ มันกลัวจะล้มมาทับน้องลักกี้ได้นะคะ มันจะเป็นอันตรายนะคะ ก็มัดตรงนี้ไปก่อนนะคะ มัดตรงนี้ไปก่อนเนาะ เพราะว่าตรงนี้ไม่มีต้นไม้นะคะ ไม่มีร่มไม้นะคะ มันก็จะร้อนมากๆเลยนะคะ ร้อนมากๆเลยนะคะ ยางรถก็อยู่ใกล้น้องลักกี้นะคะ นี่ก็เป็นสวนของพ่อควานนะคะสวนของพ่อควานนะคะ ตรงนี้แล้วก็จะ ไว้ทำนะคะโรงช้างให้น้องลักกี้ไว้อยู่นะคะได้อยู่นะคะ แต่ก็ต้อง ระหว่างรอโรงช้างแล้วก็ต้องทำสแลมนะคะทำสแลม ไว้นะคะไว้ บังแดดให้น้องลักกี้นะคะถ้าเราไม่ทำน้องลักกี้ก็ร้อนนะคะร้อนมากๆเลยนะคะ นี่ก็ทำสแลมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ทำไว้บังแดดเนาะก็ไม่ค่อยมาตรฐานเท่าไหร่นะคะก็ทำไว้บังไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ สำหรับคลิปวันนี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ช่องพังลักกี้ แฟมิลี่ด้วยนะคะกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะ